สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผม อยู่ในเกมอะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้ผมก็ตั้งชื่อเกมนี้ว่า เกม Battle Simulator XVK ชื่ออะไร อันนี้เราจะมาเลือกอาชีพนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่เอานักธนูเอา นั่ง เอานักต่อสู้กันแล้วกันไม่เอานักเวทเนี่ย เดี๋ยวเสียเวลาเลย เอานักเวทโอเคอันนี้เราเสียเวลามากแล้ว ว่าคลิปนี้ผมขอสัก12ได้ก็พอ ช่วยกดไลค์ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับ อะไรเนี่ย ถ้าใครที่อ่านทันนี่ก็บอกด้วยนะครับ ฮะ สอนวิธีเล่นกดตรงไป อยู่นี่แหละนี่เปียงเปียงเปียง แล้วก็เดิน โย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  ที่จริงเนี่ยเราสามารถกดค้างได้เลยนะครับ โอ้ดูสินั่นของฉัน บอส โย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 ชนะแล้ว <coughs> อะไรอ่ะ โอ้เราสู้กับบอส ว้าวว้าวว้าวเอาโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ช่วยด้วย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  มาดีละค้อนของผมเหรอ อะโจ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 ไหว ฮะ <coughs> ออกไปก่อนนะ มาดูกัน ตัวละครที่ค่ะตัวละครในเรื่องนี้จะมีแค่1 2 3 4 5 5ตัวนะครับแต่อันนี้เขาให้เล่นแค่3เพราะที่เหลือเป็นตัวละครที่ไม่ถูกปลดล็อก โอเค แต่ตอนนี้ เราจะเล่นยาวหน่อยไหมเนี่ย
เล่นยาวเลย
จะเป็นยาวเกินนะไอ้ และไปทำ quest เอาทำไม่ได้ อ๋อไปตี monster อ๋อนี่แหละ เป็นตานะครับ ไม่ได้ อ๋อตัวนี้ขอบคุณครับพี่ อันนี้ผมก็ พี่พรุ่งนี้พี่ผมจะมาเล่นด้วยนะครับ และใช่แล้วคนนั้นก็คือ มาจากช่องที่ชื่อดัง มาก
God Big One
กดเบรก 1 x 1 x 1 x 1 2 x 1 จริงๆก็ว่า x 1เฉยๆนะครับ กดเบรก 1โอ้โหโอ้โหโอ้โหยิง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 เลยยิงเลยยิงเลยยิงเลยโอ้โหจ้าโอ้โหจ้าโอ้โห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 ตาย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  โอ้ ตายหนึ่ง เก็บของเก็บของ โอ้บอสคนแรก อันนี้ไม่ใช่บอสดิแค่บอส monster เฉย โยโยเจอของมหาปลัยเย้ อ่าฮะ โอ้บอสต้นไม้ อะชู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 ผมจะว่าเป็นสายบุกนะครับผมไม่ชอบสายหลบ ที่เรียกว่าผมแพ้เพราะว่าไม่หลบนี่แหละครับ ขอมาหาไปเลยจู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  โยโยโออาโออะชูอะชู เดี๋ยวขอของผมหน่อยอย่าตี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 ยิงยิงยิงเสยด้วย โย ย่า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 ชนะแล้วเก็บของเลย นี่ได้ของอะไรกันนะ โอ้สีม่วงนี่คือของดีหมดเลยนะครับ เฮ้ยแล้วก็กลับ กดตัวไหนนะสีแดงบ่ สีแดงกลับบ่
อ้าวตาจะไปไหน
ดูสิ
กลับเมือง หลักหรือไม่
กลับเมืองหลัก
จะกลับไปหยัง
เอาก็รู้สึกเสร็จแล้วเนาะ
แม่นบ่ไปยืน
กดสีม่วงคือกลับไปเมือง ตัวเก่านะครับอ่ะ สองเหรอ ช่างเถอะ เอาละอันนี้เราจะไปทดสอบอาวุธเอาอะไรเนี่ย โอ้เราได้ของเพียบเลย แล้ววิธีดูของเราก็คือนี่ใส่อาวุธ ย่า ใส่อาวุธไม่ใช่ใส่รองเท้า ก็ตัวไหนสักทีเนี่ยแหละ ใส่กลับยังไงนะ โอ้ไม่นะ อ๋อใช่เลเวลผมยังไม่ถึง แต่ก่อนอื่นขอไปฝึกฝีมือก่อนกับหุ่นตัวนี้ โยโยโอ้ตีได้ดังเบยเลยจริงๆโยชูชู เอาละไปฝึกต่อ โอ้ งั้นเอาด่านบอสนี่เลยก็แล้วกัน คราวนี้ผมเดิน ว้าว อัศวินไฟ นี่ monster สลาไฟเหรอ เฮ้ยสลาไฟเยอร์ เฮ้ยนักขว้านหิน อัศวินโอ้ อัศวินหิน นี่นี่ แม่ โอเคนะครับก่อนเลย โอเคอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับย่อย่อย่อแม่เงียบดิ ย่อย่อย่อ เฮ้ยเฮ้ยรีบต้องรีบบุก ทู บอสบอสเหรอย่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 อบอสมาหาอะไรโยโยโย โย อะไรเนี่ยเดี๋ยวบอกนะว่าผมกำลังจะไปสู้กับบอส ถ้าจำไม่ผิดบอสน่าจะเป็น fairy เหรอ fairy อัคคี ย่อว้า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  ว้า รู้สึกในเรือไกลหน่อยแล้ว โยโย โยโยโยว้าว โหเรือไม่ลดเลยฉันจะของมาทำอะไรเลยเออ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 ยิงเสยยิงเสย โอ้ โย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  โอ้ โยโยโย ยาโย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  โอ้โห กว่าจะได้นี่โอ้โหเหนื่อยมาก กับ เอือ โอ้เหนื่อยจริง อ๋อและในเกมนี้ก็จะมีมาสัตว์เลี้ยงให้เราด้วยนะครับ แล้วดูของหน่อยสิ จะมี monster ให้เราบ้างไหมเนี่ย monster เหรอ ของเราวันนี้มีอะไรกันบ้างนะ โอ้ ไหนถ้าเกิด ถ้ามีของที่เราไม่ชอบนี่เราก็สามารถเอาไปขายได้นะครับ อันนี้ผมใช้ อันนี้ผมไม่เอา ไม่ต้องกดตรงนี้นะโอเค ส่วนหมวกนี่ก็ ใส่ และส่วนการแต่งตัวของตัวละครเราเนี่ย เราก็สามารถทำได้นะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่ากดตัวไหน ต้องกดตัวไหนสักที่เนี่ยแหละ โอเคนะครับ ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมผมขอสัก 10 ชากประมาณ 2 ไลค์นะครับ 12 ไลค์ก็พอ เยอะโอเค จบไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ระวังโควิดด้วยล่ะ